สวัสดีทุกคน ผมเจษเอง วันนี้เราก็อยู่ที่เกม Plants vs. Zombies แล้วฮะ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลย จากครั้งที่แล้วที่เราเพิ่งแตกพ่ายไปเนาะ จากการโดนซอมบี้รุมทำร้ายตอน wave สุดท้าย ตรงด่านเนี่ยตรงแม่น้ำเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปแก้แค้นเหมือนกัน โอเค ด่านนี้ผมจัดเซตพืชมาประมาณนี้เลยนะครับ นี่เพื่อที่ให้เราสามารถผ่านด่านนี้ได้ คิดว่าเซตนี้น่าจะโอเคนะ ให้เจ้า Plant Shooter นี้ตัวแบกไปฮะ เดี๋ยวเอาแมวมาแบกไว้ตอนแค่ช่วงแรกนะ เอามาให้แมวแบกช่วงแรกไปก่อน เดี๋ยวหลังๆเราเปลี่ยนพืชใช้งานได้ฮะ เดี๋ยวน้องเหมียวแบกช่วงแรกก่อน ตัวนี้เดี๋ยวเอาทุบกระโหลกมันได้ ไม่เอาดีกว่า ไอ้เงี้ยทุบกระโหลกมันดีพื้นหนามนี่วางเลยฮะ ด่านนี้พื้นหนามค่อนข้างต้องใช้งานหน่อยนะ พื้นหนามต้องมีการใช้งานนะฮะ เพราะจะโดนระเบิดกันหนักมากเลย มาแมวตัวหนึ่ง แมวค่อนข้างแบกได้ดีมากเลยฮะสำหรับตอนต้นเกมนะ นี่ใส่เป็นตัวใหญ่เลยฮะ แล้วก็ยิงตุ้มตูนไป จับเลย เดี๋ยวเราวางแมวเรื่อยๆฮะ เดี๋ยวเราวางทอนัทด้วย ปุ๋ยมาก็ใส่ทอนัทเลยฮะ พร้อมกับยัดที่แปลงร่างเขาเลย ที่น่ากลัวก็คือเจ้าลุงหนังสือพิมพ์เมื่อกี้ที่มันอร่อยมากเลย มันกินได้โหดมากเลยฮะ ต้องระวังตัวพวกมันไว้ด้วยดีๆด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นนะ ผมขอลดความเร็วลงหน่อยดีกว่า ผมไอ้นี่ไม่ทันว่ะ ผมเร็วไม่พอ เดี๋ยวให้แมวแปลงร่างด้วยฮะ อันนี้ให้ทอนัทตัวนี้ก่อนแล้วกัน เจ๋วดีไหมนี่หวะโดนอะไรตายนะ เดี๋ยวลงดาวเพิ่มฮะ นี่ไง ตอนนี้เอาน้องดาวมาช่วยหน่อยละ ไปดาวกันเลย แมวเพิ่มฮะ ทางพื้นน้ำนี่มีอาการเจ็บตัวเล็กน้อยนะ เดี๋ยวตัวไหนใกล้ตายผมอัพให้อัพขั้นให้พวกมันนะ จะได้เพิ่มเลือดขึ้นมา มาตัวนี้โตหน่อย หิวเลือดให้ด้วยเนี่ย แมวเพิ่ม ดาวเพิ่ม เหมือนว่าจะให้ยิงดาวข้างล่างเหมือนต้องติดโคมไฟให้มันเนาะมันต้องการใช้แสงไฟเล็กน้อยนะในการที่จะชาร์จพลัง แต่ดูเหมือนพื้นที่อาจจะไม่พอนะฮะ เนี่ยน้องต้องการโคมไฟสักหน่อย เราต้องแจกแสงมาหน่อยฮะ เพื่อที่ให้น้องดาวเราจะยิงดาวอีกอันข้างล่างลงมาเนาะ อันนี้ให้น้องหน่อย พื้นน้ำนี่การลำบากนิดนึงนะด้วยความที่พื้นน้ำอะไรเนี่ย มันไม่มีตัวช่วยยิงเหมือนกับไอเนี่ยมันไม่มีหนามเหมือนกับข้างบนอะ บูม ระยะเท่าไหร่นะมันอยู่ที่3คูณ1คูณ3ใช่ปะ เนี่ยพื้นผมโดนเจ๊งหมดแล้วว่ะ อ้าว มันต้องให้ได้แสงสีอะผมไม่ได้เอาตัวพอที่ให้น้องยิงข้างล่างได้ด้วยดิ แต่อันนี้ลืมไปเลย ต้องเปลี่ยนไม่ใช่ดิต้องเป็นตัวของฟักทองเนาะ สุ่มดูสิจะพูดสามหัว คือน้ำน่าจะไหวอยู่นะ เนี่ยอัพข้างล่างให้ด้วยเนี่ย แล้วอัพพวกนี้ด้วยฮะ ตะเกียงเดี๋ยวลองอัพดูนะมันมีตะเกียงพอที่จะแปลงร่างให้ได้ไหม บายพาสงั้นไม่เอาแล้วกัน ตอนนี้เอาแสงมาไม่พอฮะ ผมเอาแสงมาไม่พอตาเนี่ยพลาด โอ้ยโดนจบลงน้ำไปแล้วนะ พืชมาตัวใหญ่หน่อย โอ้โลมามันโดดไปจิงโจ้เลยนะ ดาวด้วยกันก็ไม่ให้แสงเนาะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร หนูทำให้เต็มที่แล้วลูก โอเค โอ้มันมาหม่ำดาวผมไม่หยุดเลย ไม่ใช่มาหม่ำดาวผมสิมันมาหม่ำไอ้นี่ผมข้างล่างผมอัพตัวท้ายมันกลายเป็น แบบลูกยิงระเบิดนะ อ่ะอัพดาวเดี๋ยวอัพเดี๋ยวลงแมวให้หมดเลย ข้างล่างนี่โดนอันนี้หายไปเยอะเหมือนกันนะ โดนพายุโหมกระหน่ำหายไปเยอะเหมือนกัน แล้วตรงข้างบนฮะข้างบนเลือดจะหมดแล้ว ดูพื้นน้ำดิ พื้นน้ำนี่มันเยอะมาก เอาติดให้เลย ไป ไม่ได้มีโอกาสเอาพงเอาพริกมาใส่พวกนี้เลยฮะ ใส่หน่อยฮะมันจะตายกันหมดแล้วนะ ตรงนี้กำลังดูดีนะ กำลังดูดีเลยทีเดียว เชียวแหละ ตัวหนามเราทำหน้าที่ได้ดีมากเลยฮะทางโซนของช่วงข้างบนเนี่ย ช่วยให้เราปลอดภัยได้เยอะเลย อัพล่างข้างบนเลยฮะ ตอนนี้กลายเป็นทอน้ำหมดแล้วตรงนี้จะตายแล้วฮะ ขอกล่องของขวัญให้มันด่วนเลย นี่แหละแปลงร่างกลับขึ้นมาเลือดเต็ม ว้าว นี่มันสุดยอดพลัง ของขวัญแปลงร่างหน่อย ตอนนี้เสียงลมมาตอนนี้เร่ง speed ได้เลยฮะไม่ค่อยมีอะไรน่าเป็นห่วงแล้ว เดี๋ยวนะเอากล่องยัดเจ้าพวกนี้ก็จบแล้ว เอา เอ้ยจบไปแล้ว เอาใบบัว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 อยู่นี่ แล้วก็ตัวสูงขึ้น ทางพื้นผมไม่ค่อยเป็นห่วงนะเป็นห่วงทางน้ำซะมากกว่าทางน้ำมันยังโดนบดได้ข้างบนผมมีตัวนี้แบกอยู่ มันจะเข้ามาเป็นอะไรที่ยากมากเลย เอามันทิ่มไม่หยุดเลย จบแล้วเย้ แก้แค้นกันครั้งที่แล้วได้แล้วไปต่อด่านอีกด่านดีกว่าฮะ เป็นด่านน้ำตอนกลางคืนด้วย จากตอนเช้าไปตอนกลางคืนนะ เดี๋ยวมาจัดเซตพืชก่อนดีกว่าตอนนี้มันมีเจ้าตัวนี้เนาะถ้าเกิดผมเอาตัวนี้ผสมกับตะเกียงเขาจะเป็นตัวที่ให้แสงได้ด้วยเช่นกันละมั้งนะน่าจะใช่แหละ เดี๋ยวจัดเซตพืชก่อนดีกว่าปะ โอเค ผมจัดเซตพืชประมาณนี้เลยนะไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่า ขอลด speed ลงเลย ไม่แน่ใจครับว่าจะไหวหรือเปล่านะ ด่านนี้ดีอย่างหนึ่งครับพวกราคาของจากตอนคือราคามันถูกเนาะ อันนี้ผมจะไม่สามารถใช้เจ้าในได้เนาะแบบซูเปอร์สตาร์ได้อะเรายังเป็นแบบโหมดการเล่นแบบแรกอยู่ทำให้เราใช้ซูเปอร์สตาร์ไม่ได้เนาะ เจ้าดาวแบบร่างขั้นสุดท้ายของน้องอะ ใช้ไม่ได้ อย่างนี้ให้เจ้าตัวนี้แบกไปก่อนได้นะ เดี๋ยวให้มะเหมียวแบกได้ฮะ ให้มะเหมียวแบกไปก่อน โอเคนึกว่าจะตายซะแล้ว แมวผมคงไม่อ่อนแอขนาดนั้นหรอก โอ้กล่องของขวัญมาให้มาด้วยนะ อันนี้ทุบเลยฮะถึกเกินไป โอ้แย่แล้วสิ ทันปะ ไม่ทันฮะอิ่มเลยอะ ไอไม่ดี มีอันนี้มาฮะลูกโป่งมา ตรงนี้เสียงบอลลูนบอย บอลลูนบอยเหล็กด้วยเอาดูหน่อย โอ้ยดูดได้ปะ โลมาฮะแตกตรงนี้ผมกันหมดแล้ว เอ้ย โลมากระโดด แปลงร่าง เออเป็นโลมาแบบใจร้ายด้วย เออเป็นโลมาแบบใจร้ายอะ โลมาไม่ดี เดี๋ยวนี้ใกล้ๆก่อนครับเดี๋ยวเอาใกล้ๆก่อนให้มันพอเห็นก่อนนะ อันนี้ผมเอานี่กันให้น้องดาวก่อน แม่น้องดาวผมประสบปัญหาเนี่ยโคมไฟฮะตะเกียงใส่ให้มันหน่อย ตัวสูงหน่อย ตัวแม่เหล็กดูดมาอีกแล้วเนี่ยทุบกระโหลกไปเลยแล้วกัน แล้วใส่พื้นน้ำด้วยฮะ ป้องกันไว้ก่อน ปิ้ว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  ตอนนี้ผมติดวิกฤตการณ์ทางการเงินมากเลย เงินผมไม่พอใช้นะ เดี๋ยวเหยียบน้องขึ้นมาหน่อย ข้ามมาหน่อยสวยครับ ถ้าผมติดตะเกียงให้มันอย่างเงี้ยมันจะนับเป็นแสงปะ แป๊บนึงนะ เนี่ยผมติดตะเกียงให้มันอย่างงี้ใช่ปะอ่ะติดให้มันหน่อย ติดอีก เหลืออันนึงเนาะผมลงตะเกียงอันนึงก็น่าจะโอเคละ เดี๋ยวเริ่มวางเจ้านี้ดู วางอันนี้ครับเดี๋ยววางข้างล่างด้วย แล้วก็ติดโคมไฟให้น้องปุ๊บ อันนี้ไงมันจะกลายเป็น3 4อะเป็น4หรือเปล่า1 2 3 4โอเคตอนนี้ครบแล้วตรงนี้ครบแล้วน้องจะสแปมดาวข้างล่างมาแล้ว บู มันจะเป็นดาวโจมตีเนาะ ปุ๊บ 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 เดี๋ยวต้องวางๆหน่อย แคคตัสนี้ผสมอะไรไม่ได้อีกเนาะ โอเคมันมาเยี่ยมแล้ว ปึ๊บ ค่อนข้างเปลืองไอ้นี่มากเลยเนี่ย เปลืองตะเกียงมากเลย แต่ไม่เป็นไรครับผมรับได้ จริงๆน้องควรมาอยู่ตรงกลางปะ เพื่อที่จะให้มันได้นี่แบบเต็มที่อ่ะน้องแม่เหล็กผมควรมาอยู่ตรงกลางอ่ะ ตรงนี้มันไม่พัดแล้วอ่ะ ไบโคเวอร์พัดหน่อย มันอู้งานอ่ะ แกอู้งานกันเหรอ เดี๋ยวโดนไล่ออกซะหรอก แปลงร่าง จะใส่ให้พื้นน้ำเพิ่มอะ มันเป่าปูดไหมอะ ให้มันแบบใช่ให้มันเป่าสว่างๆหน่อยสิ แมปมืดๆอย่างนี้มันจะสนุกได้ไง โอเค แปลงร่างให้แมวด้วยฮะ ถ้าดาวผมข้างหลังผมดาวผมมันจะได้นี่ด้วยปะไม่ได้เนาะที่คิดว่าไม่น่าได้นะ เอาก็ได้นี่หว่า โอเคงั้นก็ไม่เป็นไร เหมือนมันฮิวเลือดด้วยอ่ะมันฮิวเลือดจากอะไรอ่ะ บู ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยขยายฐานการผลิตเราค่อยไปหน้าได้เรื่อยๆฮะ ตอนนี้ขออนุญาตเร่งเวลาเลยเพื่อความรวดเร็ว อ่ะแปลงร่างให้น้ำ มาอีกแล้วอ่ะ พอนัดยืนอยู่นิ่งใส่นี่ไปเลย แมวผมมันจะทำเซตโอเค อันนี้หลงฝูงอะเนี่ย <laughs> กำลังบอกมันจะทำเซตน้ำเซตไอตัวเซตน้ำแข็งเลยมันมีตัวหลงฝูงมานะเนี่ย น้องหนูลูกหลงฝูงมาเหรอเนี่ย เหมือนจะมีคนหลงฝูงนะ มันมาไฟตัวเดียวเลยอ่ะตัวอื่นเขาเป็นน้ำแข็งหมดอ่ะ น้องหลงฝูงอะเนี่ย มันยิงปะทำไมอาร่ามันไม่คูลดาวเลย มันยิงเป็นสตาร์ออกมาปะ หรือผมเข้าใจผิด อ๋อนี่ไงยิงแล้วนี่ไงครบแล้ว ครบแล้วครับเนี่ยครบ มันต้องมี4อันเนาะโอเคตอนนี้น้องสตาร์ผมใช้ได้แล้วแต่ต้องมีอันนี้ไฟข้างๆรอบๆตัวเยอะหน่อย น้องปล่อย2ดาวแล้ว <laughs> โอเค อ่ะครบแล้ว ตอนนี้ขอแรงพัดหน่อยสิ เดี๋ยวผมต้องเอาพัดออกหน่อยฮะ ผมอยากเห็นสว่างสว่างอะ มา พัดปูด สว่างสว่างโอเคจะได้วางไอ้เจ้าตรงนี้ต่อ นี่วางพวกนี้ไปเรื่อยๆเลยฮะ ตรงนี้ happy แล้วไม่ค่อยมีอะไรแล้ว ดาวผมยิงกันระเบิดระเบ้อแล้วตอนนี้เขาปล่อยซูเปอร์สตาร์แบบเต็มพิกัดอะ แปะ แปะ แปะโอเค เดี๋ยวเรายัดของขวัญให้กล่องข้างหน้าผมไปเรื่อยๆนะน่าจะผ่านด่านนี้ไปแบบสบายๆแล้วเงินก็มีค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวผมเอาดาววางไว้ข้างหน้าด้วย เอาน้องไปผจญภัยข้างหน้าบ้านนะ เขาเรียกว่าส่งดาวไปออกงานนะ นี่ส่งดาวไปออกงาน เงินมันเหลือ <laughs> เงินมันเหลือไม่รู้ทำอะไรแล้วว่ะ แต่นี้มันสบายเพราะมันเป็นกลางคืนแล้วแหละแล้วมันก็มีน้องดาวให้ราคาดาวมันถูกอ่ะ มันถูกลงกว่าตอนเช้านะทำให้เวฟนี้ได้สบายนะ พัดหน่อยพัดหน่อย อยากมองเห็นตรงนั้นมากๆเลยอะ ช่วยพัดให้หน่อยได้หรือเปล่า ใบ cover สักอันอะเป่าเป่าพูดพูดไปหน่อยสิ แต่ผมต้องเป่าเองซะแล้ว เดี๋ยวคุณผู้ชมไม่เห็น ไปเลย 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 เคียมกลับมาอีกแล้ว ใกล้ถึงเวฟสุดท้ายแล้วครับ โอ้ยมันหม่ำกล่องของขวัญผมไปก่อนที่กล่องของขวัญมันจะแสดงผล ร้ายนักนะ ไอ้พวกเจ้าซอมบี้ โอ้มีตัวมุดเข้าไปยันนู่นเลยฮะ สงสัยข้างหลังผมควรจะติดไอ้นี่ไว้ให้ด้วยเนี่ย นี่ติดเป็นตะเกียงให้เลย เพิ่มความส่องสว่าง เพิ่มการส่องสว่าง เย้ วู้ฮู้เหลือแค่ด่านเดียวเท่านั้น part หน้าแล้วกันนะ part นี้คลิปมันยาวนะเดี๋ยวค่อยมาเจออีกทีนะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วกัน bye